โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการเล่นลินดิสนะครับที่บอกว่าจะสอนมาโคตรจะนานแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้สอนสักทีนะครับ ซึ่งลินดิสก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าเป็นตัวที่ control เกมได้ค่อนข้างจะดี แต่ว่ามันต้องเล่นกับทีมอะครับมันจะเล่นแบบตอนแบกคนดูค่อนข้างจะยากนะครับลินดิสก็มีเทคนิคมาแนะนำกันนิดนึงนะครับกับการฟาร์ม2กองนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่แล้วแบบไม่รู้เทคนิคนี้นะครับก็เอาไปใช้ได้นะครับก็คือการวาง trap แบบนี้นะครับการวาง trap แบบนี้เนี่ยเราจะฟาร์มแบบนี้ครับลาก buff ฟ้าออกมานะครับลากออกมาอีกครับอีกนิดนะครับอีกนิดแล้วเข้าไปยืนครับไม่งั้นเนี่ย buff ฟ้าจะวิ่งออกไปนะครับอันนี้คือวิธีการฟาร์ม2กองนะครับเป็นการฟาร์มที่ทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นมากๆนะครับโดยไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนมาช่วยฟาร์มนะครับถ้าเพื่อนมาช่วยฟาร์มเนี่ยเราจะฟาร์มช้าลงนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคที่คนผมคิดว่าคนเล่นลินดิส rank สูงๆหรือว่าอันดับประเทศเขาน่าจะใช้กันเป็นแหละนะครับข้อเสียก็คือว่าถ้าเจอคนวิ่งเข้ามาเวทเนี่ย การเดินของ creep มันจะมั่วซั่วนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เราพลาดนะครับอาจจะทำให้เราพลาดในการเอา creep ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีใครเข้ามายุ่งก็ฟาร์มสบาย นะครับข้อดีของมันเลยเนี่ยไอลินดิสเนี่ยคือมันมี skill เปิดแบบถึง2 skill นะครับ skill 1 skill 2นะครับหลายคนงงทำไมพี่อัพ1นำครับ1เนี่ย เวลาอัพ1เนี่ยเวลาตีนะครับเวลาตีเราจะสังเกตเดี๋ยวผมให้สังเกตใต้เท้าของ creep เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นวงครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็เกือบเต็ม มันจะเป็นวงใต้ตีนนะครับเป็นวง3วงวงแรกเหมือนตีครั้งแรกอ่ะมันจะโดนไปวง1/3ครั้งที่2ก็จะโดน2/3ครั้งที่3เนี่ยมันจะระเบิดเป็น damage นะครับอารมณ์คล้ายๆกับเอรันดอร์แต่ว่าวงของเอรันดอร์มันจะโหดกว่านะครับวงของไอลินดิสมันจะโดนแค่ตัวเดียวนะครับก็คือยิงตัวไหนถ้าโดนครบ stack มันก็จะระเบิดตัวนั้นแหละนะครับแต่วงของเอรันดอร์คือยิงโดนตัวไหนเนี่ยระเบิดไปโดนตัวข้างๆด้วยนะครับความเก่งมันอาจจะต่างกันคนละแบบนะครับลินดิสมันจะเก่งเปิด map เนี่ยพยายามวาง trap ไว้เห็นที่ผมวางไหมนะพยายามวางไว้ตามทางที่มันคิดว่าเขาจะเดินผ่านนะครับวางเช็คไว้นะเราจะได้เล่นง่ายๆนะครับ ลินดิสสายนี้ผมเอาพลังแฝงแล้วก็ไอเทมมาจากอันดับหนึ่งของเซิร์ฟถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะใช่แหละนะครับตอนนี้อันดับหนึ่งเขาใช้กันแบบนี้นะครับเราก็อยู่ที่ว่าจะใช้ตามหรือเปล่าเมื่อก่อนเขาอาจจะใช้เป็น Holy Thunder นะครับตอนที่แบบAttack Damage ยังไม่ได้โดนหักล้างกับไอความแรงอะไรพวกเนี้ยนะครับแต่ตอนนี้ Holy Thunder มันอาจจะเหมาะสำหรับพวกสายที่ยิง skill ไป poke 1ดอกปุ๊บแล้วก็ให้เขาเจ็บๆอาจจะเหมาะนั้นมากกว่าแต่ลินดิสเนี่ยมันไม่ได้ยิง 2-3 ดอกแล้วตายไงมันยิงเรื่อยยิงเรื่อยยิงเรื่อยนะครับเพราะงั้นเราเอาพลังแฝงตายเกิดแล้วก็เซตนี้มาดีกว่านะครับหลายคนงงทำไมพี่ไม่เอามาเหมือนในแข่งพี่นะฮะก็ อยากจะบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าในแข่งเนี่ยเขาห้ามเอาตายเกิดมานะครับ เพราะว่ามัน bug นะครับเขาก็เลยจะเอาพลังแฝงอื่นมาอาจจะเป็น Sacred Protection บ้างอาจจะเป็น Holy Thunder หรือว่าหนักๆหน่อยก็จะเป็นแบบ Curse of Death อะไรแบบนี้แปลกๆนะครับ แต่ว่าผมมองว่าสำหรับ carry เนี่ยพลังแฝงที่ดีที่สุดก็คือตายเกิดนั่นแหละครับ ถ้าในแข่งเปิดตายเกิดได้นะครับ ผมก็คิดว่าทุกคนก็คงจะเอาตายเกิดกันมาหมด เพราะมันเหมือนกับการที่เรามี buyback แหละครับ การซื้อเกิดมาอีกรอบ 2 รอบเนาะ ซึ่งตายเกิดแนะนำให้ถ้าตายเนี่ยให้กดหลัง 8 นาทีขึ้นไปแล้วกัน 8 นาทีหรือ 10 นาทีขึ้นไปแล้วครับ มันจะได้safe safe หน่อยแบบ late game จะได้ มีลูกเล่นนะครับ มีลูกเล่น ไม่ใช่แบบตายปุ๊บกดเกิดตายปุ๊บกดเกิดนะครับ <coughs> มันจะค่อนข้างลำบากนะถ้าตายปุ๊บกดเกิดนะ ลินดี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างที่จะ control map ดี control map ก็คือการควบคุม map นะครับ แบบเนี้ยวาง trap ไว้เราก็จะรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน ถูกไหม นะครับ พอเรารู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย เราสามารถวิ่งเข้าไปขโมย buff หรือเข้าไปป่วนเขาได้นะครับ ก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นไปอีกนะครับ <coughs> ใครเพิ่งเข้ามาดูเนี่ยขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ทุกคนถ้าใครมาดูใหม่นะครับ ใครอยากมาเล่นกับผมนะครับ ก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับใน Facebook Live JAYOP นะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะไลฟ์ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับ ประมาณ 9 โมงถึงเที่ยง แล้วก็ประมาณบ่าย 35 นาทีถึงประมาณเกือบทุ่มนะครับ 2 ช่วง แต่ว่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์บางทีก็จะมีหยุดนะครับ มีหยุดแบบช่วงบ่ายๆบ้างนะครับ จริงๆลินดิสเป็นตัวที่ต้องเล่นกับเพื่อนนะครับ แต่ว่าจังหวะแบบนี้มันจังหวะที่เราเล่นได้เราก็เล่นไปนะครับ มันไม่มีอะไรยากอยู่แล้ว อยากให้คำนวณ damage ดีๆนะครับ แล้วก็ลินดิสเป็นตัวที่เบรกแตกค่อนข้างง่าย เบรกแตกคืออะไร เบรกแตกคือแบบวิ่งวิ่งแล้วแบบหยุดไม่อยู่อะแล้วก็ตายอะนะครับ ลินดิสข้อเสียของมันเนี่ยคือมันไม่มี skill mobility เลยนะครับ หรือไม่มี skill ในการเคลื่อนที่เลย มันจะมีข้อดีอย่างเดียวก็คือวิ่งเร็วครับ วิ่งในพุ่มแล้ววิ่งเร็วนะครับ จะเก่งมากตอนจังหวะ fight นัวแบบที่มีพุ่มอยู่เยอะๆเนี่ยมันจะวิ่งแบบฟึบฟับฟึบฟับเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีพุ่ม ค่อนข้างที่จะลดทอนความเก่งลงมานะครับ ช่วงนี้เราเลยอาจจะไม่เห็นลินดิสแบบเขาเรียกว่าเฉิดฉายอยู่ใน rank ไทยมากนักนะครับ แต่ว่าในงานแข่งก็ยังมีหลุดออกมาให้เห็นนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้แข่งจะหยุดโควิดไปก็ตามนะฮะ <coughs> แต่ก็คิดว่าถ้าเปิดลีกมาใหม่ก็คงจะมีลินดิสอยู่ดีนั่นแหละครับ เพราะลินดิสก็เป็นหนึ่งในตัวฟาร์มที่ถ้าเล่นกับทีมแล้วมันเล่นค่อนข้างจะง่ายนะครับ ก็ใครมีทีมอยู่ก็เอาลินดิสไปเล่นได้นะมัน control ค่อนข้างดีอะนะครับ เดี๋ยวไปแยกดันหรือว่าไปเวทป่าเวท buff เขาได้ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับตัวนี้ เปิด skill หนึ่งก็เช็คพุ่มได้อีกนะครับ ถ้า co กับทีมเนี่ยเล่น5 co ทีมเนี่ยยังไงก็เล่นสบายนะครับ แต่ถ้าเอาไปโซโล่อะไรนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ถ้าโซโล่ผมแนะนำให้เอาไปเป็นส่วนของด้วง หรือว่าคริแนกนะครับด้วงคริแนกหรือว่าเอรันดอร์อะไรพวกนี้ดีกว่านะครับเอ้ยด้วงคริแนกมันตัวเดียวกันนี่หว่าด้วงนาคอสพูดผิดด้วงนาคอสนะฮะ ก็หลายคนอาจจะมองนาคอสไม่ค่อยเก่งนะครับแต่สำหรับผม มันเก่งกว่าด้วงอีกนะนาคอสตอนนี้มันเก่งกว่าด้วงนะครับมันถ้าจังหวะดีๆอ่ะมันเก่งกว่าด้วงเยอะเลย นะครับเล่นลินดิสพยายามเก็บ creep tag wave creep นะครับเอา objective ใหญ่ๆเล็กๆนะครับเช่นมังกรใหญ่มังกรเล็ก invade buff เขา ขโมย buff นะครับขโมย buff invade buff มาเอา creep ของมาเอา creep เลนกลางนะครับเก็บ creep ตัวเองให้ครบนะครับประมาณนี้การเล่นลินดิส tag creep เลนกลางอย่าลืมนะครับสำคัญอันนี้ tag creep เลนกลางจะทำให้เงินเราเนี่ยการเงินเราเด้งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ulti ของมันหลังจากที่โดน nerf มาแล้วก็ล่าสุดนี้ปรับแล้วนะครับล่าสุดปรับให้ ulti ระยะไกลขึ้นนิดนึงนะครับก็ถือว่ากลับมาโอเคเลยนะครับกลับมาโอเคกลับมาเล่นได้กว่าเดิมนะครับ ลองเอาไปเล่นได้ส่วนคลิปหน้าเนี่ยก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะลงคลิปอะไรบ้างนะครับเพราะคลิปหน้ามันมีเซนิตนะครับมันมีเซนิตเซฟิตซิลนะครับแล้วก็สลิมนะครับซึ่งอันนี้ผมต้องดูก่อนว่าผมจะลงคลิปตัวอะไรดีนะครับอันนี้รอดูก่อนนะแล้วก็ส่วนคลิปพวก offlane พวก carry พวก mage เดี๋ยวจะพยายามรีบทำนะพอดีช่วงนี้ผมหลับง่ายมากเลยแบบพอเลิก stream ปุ๊บผมก็หลับอย่างเดียวเลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะฮะก็เลยต้องเอาคลิปใน live stream มาตัดนะครับสำหรับหลายคนที่งงว่าพี่ทำไมพี่ไม่พากย์สดเลยล่ะครับมันพากย์สดไม่ได้นะครับย้ำอีกรอบนะฮะผมไลฟ์ใน stream นะครับผมไลฟ์ใน Facebook นะครับเพราะงั้นใน Facebook ผมไลฟ์แล้วผมเปิดเพลงนะครับเพลงมันไม่โดนลิขสิทธิ์ใน Facebook แต่มันโดนลิขสิทธิ์ใน YouTube นะครับเข้าใจตรงกันเนาะ ฟาร์มไปเรื่อยฮะ ไม่มีอะไรทำวิ่งฟาร์มเลยครับวิ่งฟาร์มได้เรื่อยๆเลยครับลินดิสถ้าไม่มีอะไรทำนะ เซตไอเทมเนี่ยอยู่ที่เราจะเลือกนะครับว่าเราจะออกโอมิอาร์มก่อนหรือว่าเราจะออกไปในส่วนของคิสเซนติก่อนนะครับ ก็ดีทั้งคู่นะครับโอมิอาร์มก็จะได้ดูดเลือดคิสเซนติหรือดาบคีก็จะได้อัตราการคีที่มันมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราแหละนะครับอยู่ที่เราแหละว่าชอบแบบไหนนะครับชอบดูดเลือดชอบลด cooldown หรือว่าชอบตีแรงไปเลยนะครับ เราเลือกเองได้นะฮะแต่ว่าแนะนำว่าอย่าออกดาบคีชิ้นแรกสำหรับลินดิสเพราะว่า คือดาบคีมันก็เพิ่มความแรงในการคีถูกไหมแต่ว่าความแรงในการคีของลินดิสเนี่ยนะครับมันก็อยู่ในสัดส่วนของ damage ถ้าเราไม่ออกเจาะเกราะไม่ออกอะไรเลยแล้วก็ตีเขาไม่ค่อยเข้านะครับเพราะงั้นแนะนำให้ออกเป็น Broken Spear หรือว่า Astral Spear ก่อนนะครับ Astral Spear ก็คือเจาะเกราะเล็กนั่นแหละนะครับถ้าอยากออกคีจริงๆออกเจาะเกราะเล็กก่อนแล้วค่อยออกคีนะครับ น่าจะ work กว่าเนาะ เล่นลินดิสเป็นตัวที่ต้องหูไวตาไวนะครับมองบ่อยๆมองบ่อยๆมอง minimap บ่อยๆว่าเฮ้ยมีใครโผล่บ้างพอเขาโผล่มาเราก็ลงโทษนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่บอกตรงว่าแอบเล่นยากนะครับแอบเล่นยากแหละ ถ้าจังหวะไม่เป๊ะจริงๆเนี่ยนะครับ ถ้าหัดเล่นก็ยากนะครับ ถ้าหัดเล่นก็ยากอยู่ ก็ต้องค่อยๆเล่นสักเอาผมให้สัก5ตาแล้วกัน 5 ตาน่าจะเริ่มเป็นแล้วนะครับ 5 ตาน่าจะดีขึ้นแล้ว ลองศึกษาวิธีการเล่นของผมดูนะครับ trap มีไว้ก็พยายามกดวางตาม map ถ้าเป็นเกมตามนะครับ ส่วนเกมนำจริงๆจะวางก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่วางก็แปลว่าผมลืมครับ เหมือนในคลิปเนี่ยไม่ได้วาง trap เลยนะฮะ ซึ่งบอกตรงๆว่าลืมครับ ลืมวาง trap บางเกมมันง่ายเกินนะครับ มันก็เลยแบบไม่ได้วาง trap เนาะ อันนี้ ID ลูกเพจนะครับทุกคน ไม่ได้ ID หลักนะครับ แต่หลายคนเข้าใจผิด เฮ้ยพี่ ID หลักพี่อยู่หลังนี้เองเหรอนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ ID ลูกเพจนะครับ เราก็ฟาร์มไปเรื่อยเนาะ ตอนนี้ไม่มีอะไรทำเราก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ ถ้าเพื่อนโดนก็พยายามช่วยเท่าที่ช่วยได้แหละนะครับ อย่าไปช่วยเยอะครับ ถ้าช่วยเยอะแล้วเราตายเองนี่ไม่ต้องช่วยนะครับ ช่วยเยอะเราตายเองไม่ต้องช่วยนะครับ พยายามฟาร์มฮะ ไม่มีอะไรทำวิ่งฟาร์มวิ่งฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวเราเก่งตอนมีของประมาณผมว่าประมาณ3ชิ้นก็เริ่มเก่งแล้ว ถ้าเกมนำจริงๆนะ3ชิ้นเก่งนะครับ แต่ถ้าเกมตามก็ประมาณ4ชิ้นนะครับ 4ชิ้นให้แบบมีโอมิอาร์มหรือมีดาบเคียนะครับ จะเก่งมาก โอเค ฟาร์มไปก่อนนะฮะ คือเป็นตัวที่ผมมองว่า late game แล้วฟาร์มไวพอๆกับเอรันดอร์เลยนะครับ เอรันดอร์ก็จะวิ่งผ่าน creep แล้วก็ creep ตายถูกป่ะ แต่ว่าตัวนี้วิ่งผ่าน creep ตายแล้วมันวิ่งเร็วนะครับ อาจจะเร็วกว่าเอรันดอร์ในช่วงฟาร์มในของตอน late game นะครับ แต่ถ้าให้ผมมองว่าเอรันดอร์เล่นง่ายกว่า ตัวนี้มันไม่มี skill วิบวับไม่มี skill หนีเลยนะครับ เล่นค่อนข้างจะยาก แล้วก็ลินดิส patch นี้เนี่ย ก็เป็น patch ปัจจุบันแหละนะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนพลังแฝงเอาเคียวออกแล้วไปออกอย่างอื่นนะครับ ไปออกอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าเคียวมันโดน nerf นะครับ อาจจะเดี๋ยวต้องลองศึกษาดูก่อนว่าเอาอะไรมาแทนดีนะครับ ก็ต้องรอดูกันไปอีกเนาะ ประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นลินดิสนะครับ ก็ใครเพิ่งเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับคนมาดูใหม่นะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูจนจบนะครับ วันนี้สวัสดีครับ อยากได้คลิปอะไรใหม่ๆก็คอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า